มื้อนี้ได้หนึ่งเมนู น้องชายว่าจะกินต้มกบฝีมือบ่าวน้อยนะเฮ็ดต้มซั่วกบให้กินเอาสามตัวสามตัวโลไป มีไข่อีกเอาใส่ลงไป ใส่หม้อเอาสุกแล้วพี่น้องถ้าแต่มันเปื่อย แล้วก็ปรุงเอาเครื่องประกอบผักเทียมผักบัว จีเด้อพี่น้องผักเผ็ดเผ็ดจีตามเพื่อใส่ซั่วเอาตำเลยพี่น้องเอ้ยโคกมันโคกเปื้อนเลยโคกตำข้าวคั่วสิเอาต้มกบสุกได้ทีแล้วก็มาจีกตอนพี่น้องเอ้ยบ่ได้จีกตอนมุนเลยเด้อวายฮ้อน <laughs> เอาจีกแล้วแล้วเขาปรุงมาดิพี่น้องเอาต่ำเมื่อกี้เนี่ยใส่น้ำน้อยนึงเป็นนัวเอาน้ำปลาไปด้วยใส่เกลือด้วยพี่น้องเอ้ยลืมชื่อมา อืมกลมกล่อมได้รสอูมามิเอาสำเร็จแล้วใส่หอมพี่น้องเอ้ยหอมแพ้วหอมเปรย์เอาสำเร็จเสร็จสิบพร้อมเสิร์ฟเอาสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยซั่วกบพร้อมเสิร์ฟน้องชายเอามาสู่กินเลยบ่อยากออกกล้องบ่ คักนี่ เอา ชิมมึงดูสีมือบ่าวน้อย
ลองวางดูวิถีบ่าวน้อยนี่ เลือกลงมาวิถีบ่าวน้อยนี่
เป็นจะได้
แซ่บแซ่บ
ใส่หมักนาวน้อยนึง เอามาเด้อพี่น้องกินกันเด้อแซ่บๆเด้อ อาหารบ้านๆ ตับกบ อืม ที่สุด สุดยอดเมนู ให้มันนั่งพี่นะ
เอาเลยเอาเลย กบเข้าง่าย
ข้าวพงเหรอ
อืม
ชิ้นเด้งปลาชิ้นไก่พี่น้อง เจ้าปีนี่กบเนี่ย
เกือบสองนี่
พอมันหยาบ
กบโบได้เบิดเธอเด้อตั้งแต่ตอนเอามาให้คือเจ้ากินตอนนั้น กบรุ่นเดียวกับพวกนั้นแหละ
ที่ไปไก่นะ
อืม สุดยอดพี่น้อง
ไข่กบ น้ำแกงตั้งห่างบ่ ให้กินวันนี้
กิน
เนาะ
เอาบ่หมด
จ้ะของแซ่บนะ อืม ตับกบ ของแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บเลย อืม
กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ไทยบ้าน
คักเลย คันเราเฮ็ดกินเองนี่ กลืนฮอดแต่บ่ลง เองบ่
เราบ่อยากกินข้าวกันต้มเปื่อยกันนี้หน่อยหนึงแซ่บอ่ะ <laughs> อยากกินข้าวก่อน นี่เป็นตึงๆ กินได้ตอนน่ะ
ครับ ได้บักนูอีกบาทวะ อะโวคาโด
พอดีครบรอบปีหนึ่ง น้องสาวกบให้ต้ม มึงไอ้บสอนมันให้กินมันว่าสิบสอนมาละ
คือเขาเว้าอยู่อ๋อ เอาโอกาสชวนไอ้น้อยกินกบกันว่าอยากกินกบแห้งเขาว่า ตกมายามหนาวแล้วบ่ซุมีไผกินปานใดไอ้เหี้ย
กบอ่ะ
อืม
แล้วแต่ยาก มันก็ขึ้นยาก
เขาเจ้ามักกินอันนั้น หมกไส้มันหั้นนะ แม่นปิ้งอั่วไส้มันหั้นนะเอิ้น ไข่ซั้นดอก
ไข่กบเหรอ
อั่ว อั่วไข่กบ
แล้วโตมันเนี่ย
โตมันก็ปิ้ง
อืม
โตนึงนี่ไข่มันบักหลายหลายพู้นนะ
คือว่า คือว่าปาดเอาแต่ไข่แล้วนั้น ตัวปล่อยคือ
ปล่อยมันไข่ลงน้ำก่อน ตักเอานะ
อืม
ว่ามันแขนไอ้บ่สวน พู้นน่ะ
ความใหญ่ เบิดอยู่อันที่สองน้องฮะ
ยังว่า
เริ่มเริ่มจะอิ่มไหม สิ้นความยาวมันเป็นสิ้นไก่ตีพี่น้องไง
อืม
ต้มบนเปื่อยหรอกหิวข้าวแห้ง คือซีนไก่เด้คล้ายๆซีนเอิกไก่
ปลาฝาเนาะป้ามันคัก
เคยกินเทื่อเดียวบ่ฟ้า ฟังราคามันแหละ บ่คิดยากราคามันแพง
ปีนะเฮามาเฮ็ดเวียกซีพีนี่แหละ ปี ปีสอง
เนี่ยครับมาต้มสู่กิน
ได้
ใหญ่ซะ
แถวเฮือนพ่อบักนงพ่อบักนังนะ
มันขึ้นน้ำเงิน
ขึ้นน้ำคลอง
อืม
ขึ้นอยู่แคมทาง เอามาต้มท่อม
ให้ยังกินแล้วบัดนี้
ต้มยำ เปื่อยดีขนาด ต้มมื้อเดียวแล้วหั่น
โจบ่ใหญ่ติ
ทำจานนี่แหละ
ปลาฝาอ่องตัว
อืม
ใช้เครื่องตะภาพ ตะภาพน้ำ
มีไข่อีกแล้วหั่น อ๋อ
โลงบนสองแสนห้าวะ
จัก อ่าเมื่อกี้นี่แซ่บขนาดเมื่อกี้นี่วันนี้เริ่มบ่อยากปานใดละ เริ่มจะอิ่ม
ใกล้สิอิ่มแล้ว กินบ่เบิดบ่ว่ากันเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งเอาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้อง
ว่านี่
ใครเห็นคลิปนี้จังโมงคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ อ๋อเนาะ <laughs> หมามันบ่กินเนี่ยกบนะ มันบ่กินกบตัวหมา
ว่าอยู่ดอกหมาเขาก็บ่เคยกินจักเทื่อ
แต่งงเปลี่ยนมันจะบ่กินแต่อันอื่นมันก็กิน
ไอ้น้อยมีแนวกินแรงแล้วมันเนี่ย
ไว้ที่ห่อใส่ถุงกันแต่เหมือน
อืมเอาแล้ว ต้มงูเลย ตัดนั่นนะ ซึ่งบ่ต่างกันหลายนะต่างแต่หนังซื่อ
นะแต่ว่า กบกับคนทั่วไปเขาก็กินกันแต่ว่างูก็ คนทั่วไปเขาบ่ค่อยกิน อิ่มแล้วพี่น้อง ไปก่อน ไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ